รถสีลอก รอยขีดข่วน เฉี่ยวชน เป็นปัญหากวนใจคุณอยู่ใช่ไหม มาที่นี่ได้เลยค่ะ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง บริษัทสยาม NissanSaraburi ของเรามีทั้งหมด 2 สาขาค่ะ เรารับประกันงานซ่อมสี 1 ปีเต็ม งานสีมีคุณภาพได้มาตรฐาน สีได้รับมาตรฐานสั่งตรงจากโรงงานนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย คิวไม่นานอย่างที่คุณคิด ซ่อมด่วนซ่อมไว เราจัดให้ได้หมดเลยค่ะ นึกถึงงานซ่อมสีดีๆ นึกถึงบริษัทสยาม NissanSaraburi นะคะ ของเรามีทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่โทร 0898094848 และสาขาแก่งคอยค่ะ 063-226-1918 เราขอมอบ Promotion พิเศษดีๆ ประจำเดือนนี้ค่ะ เพียงท่านนำรถเข้ารับบริการเรามอบทันทีค่ะ ขัดโคมไฟหน้าให้ท่าน นอกจากนั้นนะคะ เรายังดูแลถ้าเกิดมีใบเคลม 7 ชิ้นงานขึ้นไป ก็มอบทันที Promotion ขัดสีรอบคันค่ะ ต่อไปนี้นะคะ รถชนจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไปแล้วค่ะ เราพร้อมจะดูแลชาวสระบุรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนหรือว่าค่ายไหน เราก็พร้อมดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ